ออกรถก่อนสิ้นปีนะ เอาส่วนลดไปเลยสำหรับรีวิวคันนี้ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะ ออกรถเดือนนี้ขับฟรีถึงปีหน้านะ ที่สำคัญคันนี้จ่ายเงินเกินกลับบ้านสูงสุด หนึ่งแสน บาทไปเลย สวัสดีครับผมเซลล์ล้านนะ วันนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากเลยกับ MG หนึ่งจุดห้า X Sunroof ตัวนี้นะ ต้องบอกว่าสาย MG ต้องชอบความเรียบหรูความโก้จะมีอะไรมั่งเดี๋ยว เรามาดูส่วนด้านหน้ากันเลยดีกว่ากระจังเป็นแบบโครเมียมโลโก้ MG ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วย แม็กใหม่ยางใหม่นะ กระจกเป็นแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความโก้หรูในด้านในกันดีกว่า ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกระจกพับไฟฟ้ารอบคันนะ ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ ขอเน้นเลยนี่เลขไมล์ห้าหมื่นกว่านั่นเองเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะ มาพร้อมหน้าจอ touch screen มีหมดทุกฟังก์ชัน Navigator อะไรมีหมดนะ ที่สำคัญตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ เลขไมล์น้อยสภาพกริบ ขอคอนโซลด้านหน้านะ ต้องบอกว่าเรียบหรูมาก สีครีมนะ ยังไม่พอตัวนี้มีซันรูฟมาให้ด้วยนะ นี่ มีซันรูฟมาให้ด้วย ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปพบโปรโมชั่นกันเลยดีกว่านะว่าคันนี้มีอะไรบ้างไปเลยครับ ก็สำหรับคันนี้นะรีวิวจบแล้วมาพร้อมโปรโมชั่นคันนี้เลยดีกว่าออกรถก่อนสิ้นปีนะ เอาส่วนลดไปเลยสำหรับรีวิวคันนี้ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะ ยังไม่พอนะเรทดอกเบี้ยถูกสุด สองจุดเจ็ดเก้า นะ ออกรถเดือนนี้ขับฟรีถึงปีหน้านะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้รอท่านอยู่ใครที่สนใจอยากจะออกรถกำเงินมา หนึ่งพัน รับรถกลับบ้านได้เลยเนาะที่สำคัญคันนี้จ่ายเงินเกินกลับบ้านสูงสุด หนึ่งแสน บาทไปเลย วันนี้ผมเซลล์ล้าและเต็นท์รถกอริลลาคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ